สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ มารับชมวิธีการซ่อมท่อนะครับ ซึ่งมันแตกยาวแบบนี้นะครับ เราจะซ่อมแบบปะก็ไม่ได้นะครับ นี่ตามที่เห็นนะครับ แผลเวอร์วะถ้าซ่อมแบบปะครอบอย่างนี้มันก็ไม่อยู่นะครับ สู้แรงดันน้ำไม่ได้ ผมมาสาธิตวิธีการซ่อมแบบฉบับของทางสวนนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ ก็คือตัดส่วนที่แตกออกนะครับ ก็โดยใช้ใบเลื่อยเหล็กนะครับทำง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องขุดลอกดินขึ้นมาเยอะนะครับทำคนเดียวก็ได้วิธีนี้นะครับ คือตัดตรงส่วนที่แตกนะครับ นี่ผมกำลังตัดอยู่นะครับ ก็นี่นะครับ แผลยาวมากนะครับ ที่ผมตัดออกก็ประมาณสัก1 ฟุตได้นะครับ จากนั้นก็ลอกดินข้างๆนะครับ ซึ่งตรงส่วนที่ผมกำลังลอกดินออกนะครับ ตรงนี้เราจะต้องเอาท่อมาประสานกันนะครับ โดยผมจะใช้แก๊สปิกนิกนะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ นี่นะครับ มาบานท่อก่อนนะครับ อันนี้เป็นเศษท่อ นี่ที่ท่านเห็นนะครับ นี่เป็นหัวบานอยู่นะครับ ผมก็เอามาใช้ด้วยนะครับ เศษท่อนี้ แต่ถ้าไม่มีแบบหัวบานนะครับ ท่านก็ใช้แก๊สบานเอาเองได้ บานให้เป็นแบบที่ผมถืออยู่นี่นะครับด้านตัวเล็กนี่นะครับนี่นะครับ โดยใช้เตาแก๊สนะครับ แก๊สปิกนิกลน แล้วก็ใช้ท่ออีกเส้นหนึ่งบานนะครับ หวังว่าท่านก็คงจะเคยทำนะครับโดยการเริ่มต้นโดยการวัดกะประมาณนะครับเศษท่อที่ผมบอกเป็นหัวบานอยู่ด้านหนึ่งแล้ว ผมก็จะเอามาใช้ได้เลยนะครับ โดยการนำมาเชื่อมประสาน โดยการใช้แก๊สนะครับ เป็นตัวให้ความร้อนเพื่อที่จะให้ท่อนี้ยืดตัวได้นะครับ แล้วก็ใช้ท่ออีกเส้นหนึ่งสวมเข้าไป เพื่อที่จะขยาย แล้วก็ใช้กาวเป็นตัวประสานนะครับ เมื่อกะได้ขนาดแล้วนะครับ ก็ลงมือนะครับ ลงมือใช้แก๊สแล้วก็กาวได้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะในระหว่างที่เรา ทำนะครับ มันก็เย็นเร็วนะครับ นี่ ใช้ท่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ บานนะครับ แต่ด้านนี้มันเป็นท่อเศษท่อ ที่บานอยู่แล้วผมก็ไม่ต้องใช้นะครับ เราใช้ ตรงปลายเสร็จก็มาตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี้คือส่วนสำคัญนะครับ ที่ท่านจะต้อง ดูไว้นะครับ เพราะให้ท่อมันอ่อนนุ่มนะครับ สามารถที่จะพับได้หลังจากนั้นก็ใช้กาว นะครับ ถ้าหากเราไม่ใช้ เตาแก๊สปิกนิกมาช่วยนะครับ ก็ทำไม่ได้คนเดียวนะครับทำไม่ได้ นี่แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ ด้านนี้ ท่านเห็นว่าท่อนิ่มๆนะครับ เนื่องจากว่าตรงกลางนั้นเราลนไฟไว้นะครับ เราลนแก๊สเมื่อกี้มันก็จะนิ่มนะครับ แล้วท่านสังเกตดูดีนะครับ เห็นยังตรงกลางพับนิ่ม ดูนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูนี่นะครับ พอได้ที่เราก็ดึงครับ ดึง แล้วท่อก็จะกลับมาตรงนะครับ และตรงที่ผมชี้นะครับนะ แต่ถ้าเราไม่ใช้แก๊สลนนะครับ มันก็จะทำไม่ได้คนเดียวนะครับ เพราะเราต้องอาศัยแรงยกแล้วก็ขุดดินขึ้นมา ทั้งสองด้านนะครับ แบบนี้ก็ สามารถทำคนเดียวได้นะครับ แต่ต้องอาศัยแก๊สปิกนิกนะครับ ซึ่ง ทำได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องก่อไฟในสวนนะครับ เคลื่อนย้ายก็ง่าย นี่คือวิธีของทางสวนนะครับ เป็นการซ่อมน้ำที่ ถือว่า มีประสิทธิภาพนะครับ ผมใช้บ่อย ไม่ว่าจะเป็นท่อ1 นิ้ว ท่อ2 นิ้วทำได้หมดนะครับ นี่ ดูอีกรอบพอเสร็จนะครับนี่ ก็อย่างน้อยสักนิ้วนะครับ1 นิ้ว นี่ความยาวนะครับ ที่เราเชื่อมอย่างน้อยก็ สัก1 นิ้ว นี่คือส่วนที่ลนไฟนะครับ พอ เย็นตัวลงก็จะแข็งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกด้านนี้คือส่วนท่อที่ผมบอกเศษนะครับ เศษที่มันบานอยู่แล้วผมมาเชื่อมต่อกันได้นะครับ นี่ ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ นำมาให้ FC ได้ชมกันนะครับ นี่ท่านเห็นว่ามันพอดิบพอดีนะครับ กับท่อนที่เราตัดออกนะครับ มันก็จะลงล็อกนะครับ วิธีนี้ ท่านสามารถเอาไปใช้กับ ได้ทุกขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อ4 หุนท่อ6 หุนท่อ1 นิ้ว ท่อ2 นิ้วนะครับ ผมใช้วิธีนี้ตลอดนะครับ เมื่อเวลาท่อแตกนะครับ ก็นำมาฝาก FC นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ